ตะกร้าแพ็คคู่ Eucerin โลชั่นทาผิวกลับมาแล้วค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าตะกร้าเนี้ยเขามีเหลือเพียงแค่ 100 เซตสุดท้ายเท่านั้น ตะกร้าที่กล้วยปักหมุดให้นะคะ จะเป็นตะกร้าที่ส่งตรงจากบริษัทเลยนะคะ เป็น Eucerin Thailand แบรนด์ official เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วกล้วยไม่ใช่เป็นคนส่งเองนะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าซื้อตะกร้าเนี้ยได้ของแท้ไปแน่นอน โลชั่นทาผิวของ Eucerin รุ่นเนี้ยกล้วยใช้มาประมาณ 12 ขวดแล้วค่ะ เขาเก่งเรื่องรอยมาก เขาใช้ตัวไทอามิดอร์ค่ะ ซึ่งใส่ในเซรั่มแก้ฝ้าตัวเนี้ย เอามาใส่ในโลชั่นทาผิวด้วย คิดดูดิว่าขนาดฝ้ากระจุดด่างดำอ่ะ สีเข้มๆอ่ะมันยังจางลง และไอ้สีของเราที่มันแบบมีความไม่สม่ำเสมอ และเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ยก็คือสบายหายห่วง กล้วยชอบเนื้อโลชั่นของเขาค่ะ คือทาแล้วมันซึมแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเคยทาหลายๆยี่ห้อ มันรู้สึกเหนียวเหนอะหนะยิ่งตอนกลางคืนอ่ะ คือเหนียวเหนบหนับติดผ้าห่มจนนอนไม่หลับจากใจคนไม่เคยดูแลผิวมาเลยเป็น 10 ปีนะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนขาวติดเหลืองค่ะ สีผิวก็คือเฉยๆ แต่พอเราลองใช้อะผิวเราดีขึ้นได้อีก ไอ้สีผิวที่มันไม่สม่ำเสมอ มันกลับสม่ำเสมอ แล้วก็กระจ่างขึ้นกว่าเดิม ใครที่ผิวคล้ำใช้อะไรมาก็ไม่เห็นผลนะ กล้วยอยากให้ลองเปิดใจที่ตัวนี้เลยค่ะ ใครอยากได้นะคะ กล้วยปักพิกัดไว้แล้วนะคะ ที่ซ้ายมือรีบกดนะคะ เพราะว่าตะกร้าคู่หมดเร็วจริง